ครับวันนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมให้ลูกค้าเสร็จแล้ว ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ลูกค้าไปพังมานะครับ นี่เดี๋ยวเรามา test ชุดไฟก่อน ชุดเลี้ยวฮะปีกนะครับซ้ายยกขวายก ชุด servo ทำงานปกตินะครับ up down up down ชุด servo ทำงานปกตินะครับ rudder นะครับ rudder ทำงานปกตินะครับนี่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ เครื่องบินน้ำลำนี้หมุนได้รอบตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งข้างนอกกัน ครับเดี๋ยวเราทดสอบวิ่งกัน ลำนี้บินได้นะครับ ลงน้ำได้แล้วก็ วิ่งได้บนบกนะครับ โดยไม่ต้องใส่ล้อ ลำเดียวคุ้มนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ Facebook หนึ่งเครื่องบิน RC กำแพงเพชรนะครับ หรือที่ Facebook เอ้ยแก้วใจนะครับ หรือที่เพจร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทร 0877312283 นะครับ